สวัสดีครับ อ่าวันนี้ช่างโมทย์จะพามา ซ่อมไดสตาร์ทรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว เจ้าของบอกว่าไดสตาร์ทอืดนะครับ สตาร์ทเวลาสตาร์ทดังอึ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 ชึงอย่างนั้นนะครับเราเลยบอกให้ ถอดมาล้างนะครับถอดมาล้างเอาดูว่ามันจะเป็นไดสตาร์ทหรือ เป็นสาเหตุอื่นนะครับส่วนมากไดสตาร์ทอืด จะมีสองสาเหตุหนึ่งเป็นกับหม้อแบตหม้อแบตไม่มีไฟ แต่เขาบอกว่าหม้อแบตก็ชาร์จไฟเต็มที่แล้วนะครับเรามารื้อกันเลยนะครับ มารื้อซ่อมไดสตาร์ทกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดน็อตอันนี้น็อตเบอร์สิบ สิบหกนะครับเอาเบอร์สิบเจ็ดครับอ่าครับ เออลองถอดหลัก เอ็ม ออกก่อนนะครับ เอ็ม ออกก่อนว่า จะเป็นกับไดสตาร์ทไหมครับอย่างที่เขาอย่างที่เจ้าของรถเขาบอกไหมครับ แล้วก็ถอดน็อต ฝา auto อันนี้ฝา automatic นะครับ auto ถอดเลยนะครับ ถอดเลย ถอดองศา น็อตจะมีสามตัวนะครับ น็อตแฉกน็อตแฉก อ่ามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ สาเหตุที่ไดสตาร์ทอืด มันจะเกิดจากอะไรนะครับ ดูให้จบแล้วก็ทำเองได้เลยนะครับ บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับ หรือซ่อมไดสตาร์ทเองได้เลยนะครับ ดูจบนะครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร เราเช็คได้นะครับ ปึ๊บ นี่โอ้โหเถอะเลยนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ก็ automatic ก็ ก็ผิดรูปนะครับผิดรูป <laughs> นี่ครับจะเอียงนะครับจะเอียงนี่ครับจะเอียง automatic ลูกดูดนะครับลูกดูดอะไรครับตอนนี้ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนโอ้โหคือเลยอ่ะ ขนาดตัวนี้ก็คือเลยนะครับแล้วก็เราก็มาถอดตัวนี้นะครับ ถอดอ่าดูพวกซองถ่านเลยนะครับ ดูพวกถ่านไดสตาร์ทเลย อย่าไปเถียงเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถนี้เขาใช้รถประจำเขารู้นะครับเขารู้ว่า เราได้แค่แนะนำนะครับ ว่าเจ้าของรถเขาใช้รถประจำ เขาจะรู้นะครับ คนขับรถเกี่ยวหรือเจ้าของรถเกี่ยวนะครับเขาจะรู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าไดสตาร์ทอืดนะครับ ก็ถูกก็ถูกก็ก็ถูกของรถเกี่ยวนะครับเจ้าของรถเกี่ยวเขา เขารู้นะครับเขาใช้รถประจำเขารู้นะครับอย่าเถียงอย่าเถียงรถเจ้าของรถเกี่ยวนะครับ เขาใช้ทุกวัน เขารู้ว่ารถเขาเป็นอะไรนะครับ นี่เห็นไหม เขาบอกว่าไดสตาร์ทอืดถอดออกมาดูก็ อืดแล้ว ถอดน็อตเบอร์สิบด้วยนะครับเบอร์สิบ เบอร์สิบมีสองตัว เบอร์สิบจะมีสองตัวนะครับ ถอดเบอร์สิบแล้วก็ดูฐานด้วยนะครับ นี่เคาะออกนะครับใส่ค้อนใส่ค้อนนะครับ นี่ ออกมาแล้ว แทงอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค้อนเคาะเลย นี่ ถ่านถ่านก็เหลือเยอะแต่ว่าสปริงถ่านไม่ไม่กดนะครับสปริงถ่านไม่กดสาเหตุนะครับ สปริงกาสปริงถ่านไม่กดถ่านนะครับ อ่าครับสปริงถ่าน จะไม่กดถ่านนะครับดันเข้าไปแล้วก็หยุดนะครับ ไม่ดันไม่ดันไม่ดันกลับนะครับนี่ครับอันนี้ อันนี้ล้าง ล้างนะครับล้างล้างไดสตาร์ท ล้างถ่านแล้วก็ ดูสปริงถ่านนะครับดูสปริงถ่านเขาขึ้นสนิมแล้ว ดูสปริงถ่านแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้ เนี่ยสาเหตุเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าแปลนตัวนี้สองตัวนี้ครับ อือหือถอดยากเลยนะครับ ทุ่นไม่เป็นไร ล้าง นี่ครับต้องถอดเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เรียกหน้าแปลนนะครับหน้าแปลนหรือสะพานไฟนะครับสะพานไฟ หน้าแปลนหรือสะพานไฟนะครับตัวนี้ครับตัวนี้หลักแบต หลักแบตหมายถึงหลักที่เอาขั้วแบตเตอรี่ใส่นะครับนี่ ต้องถอดออกมาล้างให้หมดเลย ถอดมาล้างให้หมดเลยนะครับนี่เอาสนิมเขอะเลยนะครับเขอะเลย ต้องต้องออกดีๆนะครับไบเบอร์แตก นี่ ต้องค่อยๆคอออกต้องมีเทคนิคนะครับ ไบเบอร์ตัวนี้แตกนะครับถ้าคอไม่เป็น นี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยน หลักแบตก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนชุดนี้นะครับเปลี่ยนชุดนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้โอ้โห จมเลยตัวนี้ เนี่ยต้องทำความสะอาดก่อน ดูนะครับดูจะจบนะครับจะจบจะทำเองเป็นได้เลยนะครับจะทำเองได้เลยนะครับจะดูจบแล้ว อ่าเจ้าของรถมาแล้วนะครับเจ้าของรถมาแล้วครับ เจ้าของรถมาแล้ว ครับ
ไปรถอย่างดีแท้
เจ้าของรถมาแล้วนะครับ อืด
อืด
ครับผม อ่าเดี๋ยวอธิบาย เจ้าของรถก่อนนะครับทำทำคลิปวิดีโอไว้ <laughs> นี่นะครับฐานสปริงฐานไม่กด แล้วก็หน้าเป็นตัวนี้ ต้องเปลี่ยนนะครับอ่าเนี่ยมันเบี้ยวผิดผิดรูปแล้วแล้วก็หลักแบตหลัก เอ็ม ตัวนี้ เปลี่ยนครับเปลี่ยนยกชุดตัวนี้ด้วย ฐานไม่ต้องเปลี่ยนล้างทำความสะอาด จบ มันเบี้ยวแล้วนะเบี้ยวแล้ว เบี้ยวผิดรูปแล้ว เวลาสตาร์ทปุ๊บมันจะโดนเหล็กตัวนี้จะโดนเหล็กนะ มันจะเหล็กมันจะมีไบเบอร์มันจะมีไบเบอร์อยู่กันบ่ให้โดนเหล็กตัวนี้อันนี้ท้องแดง
สกปรกเหลือเกิน
เยอะหมดเลย เคอะ
เครื่องมันรู้มันดิ มันเครื่องอาบหัวอยู่
ไปผ่านไม่สะดวก อ่า ถอดหัวหมู
เฒ่าแล้วยังค่อยมา
แม่น
เกิดมันพลาดมาแล้วมันบ่คุ้มน่ะ
มันบ่คุ้มเนาะ แล้วลูกหลานเด้ หลานเนี่ยมีบ่ผู้ชาย
ไม่ใช่พวกอ่อมมันเนาะ ผู้ใหญ่มันก็บ่เอาอะ
เนี่ย
ผู้ใหญ่ก็บ่เอา
ล้อ
อ่อมนะ
ล้อหนูใหญ่กว่าเลย
เออจะขายของอ่อมนะอยู่งั้นนะ
เออ
เลยอีโจนป่าดมันก็เลยโอ้ ที่เฮ็ดจังได
ล้างอัจจารบีใหม่ โอเคครับเดี๋ยวมาล้างกันเลยนะครับประกอบกันเลยนะครับ นี่ครับมันประกอบประกอบประตูก่อน แผ่นรองแผ่นรอง แผ่นรองออโต้ใส่ รายการที่เปลี่ยนครับมีน็อตไบเบอร์ นะครับรายการที่เปลี่ยน ออโตเมติก ไบเบอร์ ยกชุดไบเบอร์นะครับเขาเรียกว่าชุดออโต้ ชุดออโตเมติกนะครับ อันนี้เข้าไปเข้าเสร็จ อ่าครับ มาประกอบนะครับ ดูให้จบ ซ่อมไดสตาร์ทเป็นเองเลยนะครับซ่อมไดสตาร์ทเองได้เลยนะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับถอดมาซ่อมเองได้เลยนะครับ เปิดไดสตาร์ทนี้ถ้าเวลาถอดออกมามันจะเห็นตัวตัวไหนที่เสียเลยนะครับไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อน ไดสตาร์ทนะครับแล้วก็อันนี้ครับอันนี้หลักหลักแบตนะครับ นะครับดู หลักแบตหลักแบตกับหลัก M มันจะใหญ่กว่ากันนะครับอันนี้แบตหลักแบตหมายถึงว่าแบตจาก สายไฟจากหม้อแบตเข้ามานะครับนี่จะใส่ตรงที่ไม่มีสาย จะไม่มีตัวนี้นะครับหลักแบตจะใส่อันนี้อันนี้หลัก M นะครับจะมี หางปลาตัวนี้นะครับเรียกหลัก M นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆ อันนี้ สายแบตสายแบตจะยาวกว่านะครับอันนี้สายแบตนะครับสายแบตจะยาวกว่านะครับอันนี้สาย M นะครับนี่ แบตสายแบตจะยาวกว่า ใส่แบตใส่ตรงแบตเลย ครับ นี่ครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับ สาย เอ็ม สาย เอ็ม ต้องเอาตัวนี้ใส่ด้วยเอา หางปลาตัวนี้ใส่ด้วยนะครับหางปลา automatic นะครับตัวดูดอันนี้เขาเรียกตัวดูดนะครับ หลักดูด หลักดูดนะครับจะใส่ยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมันจะมีน็อตมีแหวนให้ครบนะครับ มีขายนะครับมีขายตามท้องตลาดนะครับตามร้านอะไรนะครับ ก็ใส่แหวน อันนี้ ไฟเบอร์กันช็อตนะครับกันช็อต นี่ตัวนี้นะครับใส่เลยปุ๊บเนี่ย แล้วก็ใส่แหวน แหวนเข้าไปแล้วก็น็อตนะครับ น็อตนะครับน็อต น็อต นี่อัดขันแน่นๆนะครับขันแน่นๆ อืมขันแน่นๆนะครับอย่าให้หลวมนะครับตัวนี้มันจะ spark นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม หลักเอ็มจะเป็นอย่างนี้ เหมือนเดิมแล้วก็ใส่แหวน นี่ครับประมาณนี้ นี่ก็ ถ้าไม่เราต้องให้เสมอกันนะครับตัวเนี้ย เราก็กระแทกเลยนะครับ เขาให้หน้าเป็นเสมอกันนะครับ อืมจะเสมอกันแล้วนะครับ เวลาตัวนี้กินจะให้กินเวลามันสัมผัสกันให้มันเสมอกันนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเวลาสตาร์ทบิดสตาร์ทปุ๊บมันตัวนี้จะดูด ไฟเส้นนี้จะเข้าไดสตาร์ทนะครับจะเข้าไดสตาร์ทจะผ่านตัวผ่านคือตัวนี้นะครับตัวผ่านแบตสองหลักนี้จะผ่านด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวดูด นะครับ ดูจบประกอบเป็นเลยนะครับดูจบประกอบเป็นเลยนะครับไดสตาร์ทครับ
กดดูมันก็ได้ตังค์มาเป็น
ฮะ
เป็นไล่สดนะ
ครับได้ครับ YouTube อันนี้ลง YouTube ยูทูบเบอร์ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์แล้ว <laughs> เหรียญนี้ได้เก้าสิบสี่เหรียญแล้ว
ฮะ
เก้าสิบสี่เหรียญแล้วเหรียญนะ <laughs> ยัง ยังไม่ถึงถึงร้อยเหรียญนะ แหวนแหวนอย่าลืมแหวนนะครับแหวน
เนี่ยเนี่ย นี่เยอะ
นะครับ นี่เลยเพราะแหวนนั้นขันตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้ขัน
ใส่ตัวนั้นขีด
อ่าถีบเข้าไปในเครื่องไฟวินเครื่องไฟวินปุ๊บเราก็สตาร์ทแล้วเวลาเขาบิดกุญแจตัวนี้กระโดดขึ้นมา ถ้ากุญแจค้างก็หมุนไปจางกากากากสังเกตดู
บอกครับก่อนเลย
ครับผม เสร็จแล้วก็เอาไปดอก หมอแมนมีไฟ
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าไปหวานนี่
ไปก่อนเลย อ่ามาประกอบทุ่นครับมาประกอบทุ่น จระบีสโลมหน่อยจระบีสโลมหน่อยนะครับ ใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับมันจะหนืด ใส่พอดี ตรงนี้มันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลยนะครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลย นะครับ ถ้าจะเข้าล็อกแล้วมันจะหมุนไม่ได้นะครับ มันจะมีล็อกของมัน อันนี้ก็หนัก เหล็กประกบฐานตัวนี้เอาออกเลยนะครับ เหล็กด้านฐานตัวนี้เอาออกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เผื่อถ้ามันหลุดเข้าลงข้างในก็ช็อตนะครับตัวเนี้ย หยิบตัวนี้หลุดมันก็ช็อตนะครับ นี่ออกเลย นี่ฐานล้างเรียบร้อยแล้วลองกดดูว่ามันดีดคืนไหมครับอันนี้นะครับ ดีดคืนนะครับดีดคืนนะครับ
ได้เลยนะ
ได้อะไรครับ
รถไถอ่ะ
มันเป็นที่ไหน
แป๊กแป๊กแป๊กอยู่บ่ยอม
แป๊กแป๊กกันสิ รถอยู่ไหนอยู่บ้าน
รถอยู่นาตะอึงอ่ะ รู้จักบ่ล่ะ
<laughs> หมดแล้ว
สะสะลูกที่สองนะ
สาตาแดงเด้อ
ไอ้ รู้จักยายคีบ่ล่ะ
อายุว่างั้นผมไปเฮ็ดปีกก้อนๆนี่เหรอ
หืม
แม่นบ่ที่ว่าสายแบตเออสายนั่นขาดน่ะเหรอ
เออ แล้วที่นี่ รู้จักตาเดชวะเออ
เออตาเดชหัวใจอยู่คอกว่าตาเดชอ่ะ
นั่นแหละอยู่ตรง ติดกันนะกับตาเดชอ่ะ
เห็นหัวใจแต่ครอบครัวตาเดชนะ
เออนั่นแหละข้อควายตาเดชนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่มุมนั่นพอดีลงไปนะ
อ๋อ มุมนั้นพอดีเห็นบ่
ครับ
อ๋อ เฮ็ดหยังอยู่ตีหนาอยู่เด้อ
ดีนะอยู่พอดีมัน
หายแล้วนะครับใส่ถ่าน
ตามไปเด้อ
ครับผมครับผม ใส่ มันจะมีบั๊ก มันจะมี ล็อกของมันอยู่นะครับ เมาส์อยู่ตรงสายนี้ ให้มันตรงรูนะครับให้ตรงรู ซื้อกาแฟมาฝากบ่เนาะเนาะ
อีกแล้วเอาอีกแล้วแว่น โอ้มองไม่เห็นพี่โมดหล่อมากเลย
เดี๋ยว
ดูดิ
อ๋อ
แว่น
ครับขอบคุณครับ
ของเมียสิ
พี่มอดจำเพลงนั่นได้ปะ
ว่า
แค่ออกมาท้อนเกือบได้นอนล้านเราเขาไปกินกาแฟซื้อๆเขาเกือบได้นอนโรงพยาบาลเนี่ย
ทำไม
เกลือโรงพยาบาล
แค่ออกมาท้อนเกือบได้นอนล้านเราอันนี้แค่ไปซื้อเซเว่นเกือบได้นอนโรงพยาบาล
พยายามเดินอะไรให้เข้มได้ไหม
ไม่ไม่มันไม่มีดอกยางพื้นปูนมันลื่นแล้วมันไม่ได้นั่น
โอ้ย หน่อเมียเนี่ย
อันนี้บอกว่าใครจะพาไปหาหมอนี่ขับรถก็ใช้เป็นนะบอกว่า
มันยากดอกพอติ๊กติ้งหลายเลย
ไม่ไม่ไม่รถโรงพยาบาลจอดอยู่ข้างๆเลย
เดี๋ยว
ไออันนี้อัดวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเนี่ย
อ่าอัดวิดีโอไปแต่ลง
ตายแล้วกูไป
มาเป็นไรมาเป็นเลนดารายิ่งปังมีดารา มีคนงามยิ่งดัง
โอ้จ่ายค่าไฟแหม่พี่โมดมันบอกว่าเลื่อน
เลยไม่ได้จ่าย
ก็เลยไม่ได้จ่ายเลย
เลียนไปอื่นเลย
เออมันเขียนว่าเลื่อนกว่าประตูอะ แล้วทำไงล่ะทีเนี้ย
เหมือนอีกี่แอมเวิร์ก
เขาก็มาตัดหม้อเราเหรือ
อ่า ฮะ
เขาจะมาตัดหม้อเราเหรือ
เลี่ยนนะ
เออก็เดินไปแล้วมันเขียนบอกว่าเลื่อน
อ่าครับนี่หม้อแบต หม้อแบตอ่าสิบสองโวลต์มาลองไดสตาร์ทยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ว่าจะไหวไหม มันไม่มีไหวก็ต้องไหว ถ้าไดมันคล่องมันยังไงก็ไหวครับ ไดคล่องยังไงก็ไหวแค่ลองเฉยๆนะครับ ถ้าสตาร์ทจริงต้องยี่สิบสี่ นี่จึกจึกได้แล้ว ทีแรกต้องลองตัวนี้ก่อนนะครับหลัก เอ็ม ก่อน ว่าหมุนไหม นี่ละนี่ครับ ติ้วติ้วเลย อ่าได้ยี่สิบสี่โวลต์ได้รถเกี่ยวลองหม้อแบตลูกหนึ่งอันนี้ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับ ทีนี้มาลองหลักหลักดูดหลักเส้นสตาร์ทนี่เส้นนี้เส้นสตาร์ทนะครับ อ่าที่ลองก็ อีกนะครับคีบหูได อ่าบวกก็คีบสายแบตนะครับนี่นี่เขาเรียกสายแบตนะครับ สายแบตที่ว่าเออเอาแบต หน่อยนะครับ เนี่ยครับ ได้ไหวผ่านนะครับผ่านนะครับ ไม่มีหม้อแบตสองลูกนะครับลูกเดียวก็ลองได้ครับลองแค่ตัว นี่ก็คล่องแล้วก็ได้แล้วครับ นี่ถ้าคล่องเราก็ได้แล้ว นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยเด้อ เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปถ่ายวิดีโอ บ่อยๆนะครับครับวันนี้ก็ ก็ติดชิดตังได้เลยนะครับได้ลูกนี้สวัสดีครับ